เหตุผลที่ผู้ชายไม่ให้สถานะแต่ไม่ยอมเลิกกับคุณอยากรู้เป็นเพราะอะไรไปฟังคลิปนี้ค่ะ ปัจจุบันผู้หญิงส่วนใหญ่นะคะ ประสบปัญหากับผู้ชายไม่ให้สถานะอยู่ในสถานะไม่ชัดเจน ไม่มีตัวตนในความสัมพันธ์ แต่ก็ยังทนอยู่เพราะผู้ชายมักจะเอ่ยอ้างคำว่าผมรักคุณแต่ยังไม่พร้อม ในความไม่พร้อมของเขานั้น เขาก็มักจะพร้อมที่จะไปมีสัมพันธ์กับคนอื่นควบคู่กับคุณไปด้วย เมื่อคุณต้องการที่จะเลิกยุติความสัมพันธ์ เขากลับชักแม่น้ำทั้งห้าขึ้นมาเพื่อพูดพร่ำเพ้อพรรณนาถึงความรักที่เขามีกับคุณ และให้คุณอยู่เคียงคู่กับเขาไปก่อน เพื่อรอเวลาที่ถูกต้องที่เหมาะสม และคุณก็เชื่อเขา แล้วก็รอเวลา ยอมลดคุณค่าเพื่อที่จะรอสถานะจากผู้ชายคนนี้ แต่เหตุผลที่แท้จริง ผู้ชายที่ไม่ให้สถานะคุณ